สวัสดีครับผม
ครับผม
พบกับช่วงมุมมองรถมือสองโดยนายโตโต้นะครับกับช่วงซื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมวันนี้มาสัมภาษณ์ ลูกค้านะครับ สุดหล่อหล่อมากๆครับผมเพิ่งกลับมาจากการเล่น weight training นะครับเดี๋ยวตามสัมภาษณ์ดูเลยครับว่าทำไมถึงเลือกที่โตออโต้คาร์ครับผม สัมภาษณ์ทีหวัดดีอีกทีแล้วกันนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมสัมภาษณ์คุณอะไรอยู่ครับเนี่ย
คุณอ่านครับผม
คุณอั๋นนะ
ครับผม
ผมโตโต้นะครับหวัดดีอีกทีนะครับโอ้หวัดดีสามรอบคุณอั๋นบอกคุณจะหวัดดีอะไรผมเยอะขนาดนี้นะครับ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
คุณอั๋นรู้จักโตออโต้คาร์จากสื่อไหนเหรอครับ
จากออนไลน์ครับจากอินเทอร์เน็ตครับผมเจอที่อินเทอร์เน็ตใช่ครับผม
อินเทอร์เน็ตนะครับ ดูจากใน Google หรือดูจากใน Facebook ครับ Google
ใช่ Google ครับ Google ครับครับผม
รู้จักโตออโต้คาร์จาก Google
ครับผม
ถูกนะครับ แล้ว วันนี้มาซื้อรถที่โตออโต้คาร์ถูกไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
ซื้อเป็นรถอะไรครับ
ซื้อเป็น Honda เอ้ย Toyota Altis ครับผม
ซื้อเป็น Toyota Altis นะครับผม
ครับผม
ซื้อกับพนักงานขายชื่อเซลล์อะไรครับ
จำไม่รู้ผู้หญิงครับผู้หญิง
ผู้หญิง หน้าแก่ๆหน่อยอายุมากๆโอเคแต่แต่สวย
<laughs> ผมสั้นๆนะ ครับ
นะครับชื่อ ใช่เซลยูฮูป่ะครับ เซลยูฮูนะครับผมก็คือเซลยูนะครับ
ครับผม
อันนี้ผิดคนไหมไม่ผิดนะ อันนี้เซลยูขายนะโอเคครับเซลยูครับนะครับ คือคือวันนี้ขายหลายเจ้าเดี๋ยวกลัวสัมภาษณ์ผิดคนผิดฝาครับ
ครับผม
ตอนนี้ แล้วถามหน่อยครับว่าอันนี้คือมาโตโต้คาร์หลายรอบไหมครับ
รอบเดียวครับผม
รอบเดียวตัดสินใจซื้อเลย
ครับผมเพิ่งมารอบเดียว
ถามถามตรงๆเลยคุณหนัน
ครับผม
ทำไมถึงเลือกโตโต้คาร์ครับ
ก็คือบริการดีครับแล้วก็ ผ่านง่าย
อืมก็คือรู้สึกว่าแบบ
ครับผมผ่านง่าย ประทับใจเรื่องบริการ
รู้สึกว่า บริการดีแล้วก็ผ่านง่ายแล้วถามหน่อยว่าได้เห็นรถไหมครับ
ครับผม ครับผม ยังไม่ได้เห็นรถ
ยังไม่ได้เห็นรถเลยเนี่ยนี่ซื้อ
ใช่ มาเลือกมาเลือกรถที่นี่
อ๋อมาเลือกรถที่นี่
ครับผม
อ๋อ แล้วค่อยแล้วพอมาเห็นรถแล้วแบบเห็นความสวยงามอะไรถึงตัดสินใจซื้อ
ใช่ครับ
อนาคตถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ ลูกค้าสุดหล่อแบบคุณอั๋นมาเป็นฐานลูกค้าของเราอีก อยากให้คุณอั๋นช่วยแนะนำหน่อยครับว่าบริษัทควรจะมีการปรับปรุงในเรื่องไหนบ้างครับ
ไม่มีเลยครับไม่มีข้อบกพร่อง
ไม่มีเลยครับ
ครับผม
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
ก็คือสรุปว่าคุณอั๋นก็มองว่าเท่าที่ตอนนี้อยู่เท่าที่เท่าเท่าที่บริษัททำอยู่ตอนนี้ก็ดีอยู่แล้ว
ครับผม
รักษามาตรฐานคุณไว้แล้วกัน
ครับผมใช่ครับ
ถูกไหมครับผม
ใช่ครับ
โอเคครับวันนี้เห็นคุณอั๋นมากับสาวสุดสวยท่านหนึ่งนะครับผม ก็ ก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้ซื้อเป็นใช้น่าใช้เป็นรถครอบครัวละมั้ง
ใช่ครับใช่ครับ
ซื้อไปไหน ซื้อไปใช้เป็นรถครอบครัวนะครับผมถ้างั้นผมเข้ามาคำถามสุดท้ายเลยแล้วกันครับเพราะเดี๋ยวคุณอั๋นจะวิ่งไปวิ่งจ็อกกิ้งแล้วครับ ถ้าคุณอั๋นนะครับผมบริเอ่อพอใจในบริการการขายของ เซลยูนะครับนะครับ ดูว่าเป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจหรือพูดง่ายๆคือบริการดีนั่นเอง
ครับ
นะครับเดี๋ยวผมนับหนึ่งสองสามจะรบกวนคุณอั๋นยกนิ้วไลค์ให้หน่อย
ครับได้ครับ
แล้วเซลยูจะได้สิทธิ์ถ่ายรูปคู่กับคุณอั๋น
ได้ครับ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 
นะครับ กรณีที่มองว่าไม่ผ่านเลย คุณอั๋นนั่งหล่อๆเหมือนเดิมครับ
ครับ
แล้วเซลยูก็จะไม่ได้สิทธิ์ถ่ายรูปคู่กับคุณอั๋น
ครับครับได้
ในส่วนของบริษัทก็จะนำข้อมูลไปปรับปรุงต่อไปครับ เพื่อ ปรับการบริการให้มันดียิ่งๆขึ้นไปครับ งั้นเดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันนะครับว่า เซลยูนะครับ จะเป็นโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจผ่าน ในสายตาของลูกค้าคือคุณอั๋นสุดหล่อ ได้หรือไม่นะครับผม มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ หนึ่งครับ สองครับ และสามครับ โอ้โหเกือบลุ้นกันน่าดูเซลล์เห็นเซลล์ก้นขมิบเลยครับ ขอบคุณขอบคุณคุณอั๋นมากครับผม
ครับ
ในฐานะผมเป็นตัวแทนโตโต้คาร์และเซลล์ยูฮูนะครับขออวยพรให้คุณอั๋นและครอบครัวนำรถคันนี้ไปใช้แล้วมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปครับยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวโตออโต้คาร์ครับ
ผมครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก คุณผู้ชายครับ